โอ้ยชะเง้อไปเหอะ แม่แกมันหลงผัวใหม่
แหมทุกวันนี้พ่อเขาก็ดูแลหนูอยู่ไม่ใช่เหรอแม่หนูไม่ใช่เหรอที่ทิ้งหนูไปอ่ะ
นี่แกเอาลูกสาวฉันไปไหนมา
แกกล้าดีไงมาหลอกหลานฉัน
แม่รู้นะ ว่าหนูกังวลเรื่องที่พ่อกับย่าเขาพูดแบบนั้น แต่อยากให้หนูรู้เอาไว้ว่าไม่ว่าจะยังไงหนูก็เป็นลูกแม่เสมอ
ค่ะแม่
นี่ ฟ้ามันนั้นเรามาเจอที่เนี่ยแพงหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ยแม่ไม่ต้องห่วงหรอกเมียเก่าผมเป็นคนจ่ายเดี๋ยวเราสั่งให้เต็มที่เลยสั่งกลับบ้านด้วย
พ่อให้แม่จ่ายตลอดเลยนะคะ พ่อไม่คิดจะจ่ายบ้างเลยเหรอ
แหมทุกวันนี้พ่อเขาก็ดูแลหนูอยู่ไม่ใช่เหรอแม่หนูไม่ใช่เหรอที่ทิ้งหนูไปอ่ะ
แม่ไม่ได้ทิ้งหนูสักหน่อย แม่เขาก็ยังดูแลหนูอยู่ ส่งเงินมาให้ทุกเดือนเลยไม่ใช่เหรอคะ
สวัสดีค่ะทุกคนรอกันนานไหมคะ นี่กันแฟนของฟ้าเองค่ะเป็นเจ้าของร้านที่นี่
สวัสดีครับ
แหม นี่คงทนเหงาไม่ไหวแล้วสิถึงรีบหาผัวใหม่เนี่ย
พ่อ พ่อกับแม่เลิกกันไปนานแล้วนะคะ แม่จะไปมีชีวิตใหม่ก็ไม่เห็นแปลกอะไรเลย หนูเข้าใจแม่ค่ะ
ถ้างั้นเชิญตามสบายกันเลยนะครับ ผมขอตัวไปดูแลร้านก่อน
แหม มีผัวใหม่รวยอีกหน่อยก็คงลืมลูกสินะ
พูดอะไรแบบนั้นคะแม่ ดาริงเขาก็โตพอที่จะเข้าใจแล้วนะคะใช่ไหมดาริง
โอ้ยชะเง้อไปเหอะ มันไม่มาหรอก แม่แกมันหลงผัวใหม่
เขาคงเห็นดาลิงโตแล้วเขาไม่มาสนใจหรอก
ใช่ นี่อีกหน่อยนะถ้ามีน้องนะโหเรื่องยิ่งไปกันใหญ่เลย แกจะถูกทิ้งถาวรเหมือนที่มันทิ้งพ่อไปนี่แหละ
ถูกต้อง
หยุดพูดจาใส่ร้ายให้ลูกฉันฟังได้ละ ทั้งพ่อทั้งย่าเลย ถ้าเกลียดฉันก็มาลงที่ฉันแต่อย่าเอาเรื่องแย่ๆมายัดใส่หัวลูกฉันแบบนี้ แม่ขอโทษนะลูกที่แม่มาช้าพอดีว่ารถมันติดจริงๆอะลูก
ค่ะแม่ งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
ลูก
แกทำไมไม่ไล่ไม่ให้มันมาเจอลูกเลยล่ะ
ทำงานได้ไงล่ะแม่ แล้วจะเงินที่ไหนให้ลูกใช้ล่ะ แม่ก็รู้ทุกวันนี้ผมยังเกาะแม่กินอยู่เลย
เซ็ง
แม่รู้นะ ว่าหนูกังวลเรื่องที่พ่อกับย่าเขาพูดแบบนั้น แต่อยากให้หนูรู้เอาไว้ว่าไม่ว่าจะยังไงหนูก็เป็นลูกแม่เสมอ
ค่ะแม่ สวัสดีค่ะนากัน
สวัสดีจ้ะ ดาริ่งหิวหรือยัง น้าเตรียมอาหารไว้ให้แล้วนะจะกินเลยไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปช่วยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของน้าเองดีกว่าดาริ่งอยู่คุยกับแม่ไปเถอะ
ขอบคุณค่ะนากัน
ส่วนฟ้าช่วงนี้ผมเห็นว่าคุณเวียนหัวบ่อยใช่ไหมผมซื้ออาหารเสริมมาให้แล้วนะ ถ้าเกิดว่ากินแล้วยังไม่ดีขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปหาหมอ
ขอบคุณนะคะกันที่ดูแลฟ้ากับลูกเป็นอย่างดีเลย
ขอตัวกันนะ
นะแม่ คนทำงานอ่ะนะมันก็ต้องเข้าสังคมสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง ผมขอยืมก่อนแล้วกันเดี๋ยวมีแล้วผมจะคืน
แล้วเมื่อไหร่แกจะมีล่ะ กินเหล้าเช้ายันค่ำอย่างเงี้ย ฉันว่านะแกต้องหมดตัวสักวันหนึ่งเพราะไอ้เพราะเหล้าเนี่ย เอาไป
แกเห็นไหมดาเล้ง ว่าแม่แกไม่เคยหันกลับมาใส่ใจพวกเราเลย มันทิ้งพวกเราไปอยู่กับผัวใหม่มันนั่น
พ่อแกพูดก็ถูกนะ คนมีผัวใหม่อ่ะเขาก็ต้องไปเอาอกเอาใจผัวใหม่เขาจะมาสนใจอะไรกับลูกผัวเก่าอย่างแก
ต่อไปนี้นะก็มีแค่พ่อกับย่านี่แหละที่จะอยู่ดูแลแกรักแก แกเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าไม่มีใครที่รักแกดูแลแกแล้ว
ค่ะ หนูเห็นอยู่ว่าใครเป็นยังไง
ดาริง นี่เย็นมากแล้วนะทำไมถึงเดินกลับบ้านน่ะ อันตรายนะเนี่ยไปเดี๋ยวน้าไปส่ง
คือ
ไม่ต้องห่วงอะไรหรอกดาริงโทรบอกแม่ได้เลยว่าเดี๋ยวน้าไปส่งที่บ้าน
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะกัน
มา เดี๋ยวน้าถือกระเป๋าให้มา
ขอบคุณค่ะ
นี่แกเอาลูกสาวฉันไปไหนมา
แกนี่มันร้ายนะเด็กรุ่นราวคราวลูกแกเนี่ย แกกล้าดีไงมาหลอกหลานฉัน
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ นาการเขาเห็นหนูเดินอยู่ก็เลยอาสามาส่งอ่ะ
<laughs> นั่นไงนั่นไงแกเอาเมียฉันไปไม่พอนะยังจะเอาลูกสาวฉันไปอีกเหรอนี่จิตใจแกทำด้วยอะไรวะ
แหม ยังไม่หยุดโทษคนอื่นและยังมาใส่ร้ายกันอีก
โอ้โห นี่หลงผัวจนงอหัวไม่ขึ้นเลยเหรอ คราวนี้มาส่งถึงหน้าบ้านคราวหน้าถ้าไม่ถึงหน้าบ้านนี่จะพูดไม่ออก
ความคิดต่ำๆทุเรศทุเรศแบบเนี้ยไม่ต้องพูดประจานตัวเองออกมาละค่ะ ที่ลูกต้องเดินกลับบ้านมาแบบเนี้ยเพราะใครก็เพราะคุณไม่ใช่เหรอที่ลืมไปรับลูกอะ ไร้ความรับผิดชอบสิ้นดี
นี่แกหลงผู้ชายจะไม่นึกถึงความปลอดภัยของลูกเลยไงไปไว้ใจอะไรมันนักหนาเนี่ย
พอได้แล้วค่ะทั้งพ่อทั้งย่าเลย หนูโตแล้วนะ หนูรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
นี่แกสอนให้ลูกมาพูดกับพ่อแท้ๆอย่างนี้เหรอ
ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นค่ะ ขนาดวันนี้นะหนูโทรหาพ่อไปร้อยๆสายพ่อทำอะไรอยู่ทำไมไม่รับอ่ะ เมาอยู่ละสิ เลิกกล่าวโทษคนอื่นเถอะค่ะ พ่อเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจ ว่าที่แม่ทิ้งพ่อไปเนี่ยก็เพราะพ่อเป็นแบบนี้ไง
ดาริงไม่มีใครจริงใจกับหนูเท่ากับพ่อกับย่าแล้วนะแม่เขามีผัวใหม่ไป ดาริงก็เหมือนกับเป็นคนนอกอ่ะ
ไม่จริงค่ะฟ้าไม่เคยมีความคิดแบบนี้เลย แม่อย่าพูดแบบนี้สิคะแม่เองก็มีลูกไม่ใช่เหรอ ลูกใครใครก็รักทั้งนั้นละค่ะคิดถึงใจของฟ้าบ้าง
ที่หนูมาอยู่ที่นี่ก็เพราะย่า แต่ถ้าพ่อยังทำตัวแบบนี้อยู่ หนูจะย้ายไปอยู่กับแม่
อย่าไปนะดาริง ไอ้กอนแกรีบปรับปรุงตัวใหม่เลยนะก่อนที่แกจะเสียลูกไป
ดาริง พ่อขอโทษนะลูก พ่อจะปรับปรุงตัวใหม่ให้ดีขึ้นพ่อสัญญา
แม่รู้ไหมตอนเนี้ยที่บ้านน่ะเปลี่ยนไปแล้วนะพ่อเริ่มออกไปทำงานจริงๆจังๆแล้วค่ะ
จริงเหรอลูก แม่ดีใจจังเลยที่พ่อเขาคิดได้ พ่อเขาจะได้หันมาดูแลครอบครัวสักที
จริงแม่ ส่วนคุณย่าก็เลิกตามใจพ่อแบบไร้เหตุผลแล้วค่ะ คุณย่าของมาฝากแม่ด้วยนะ
ยายฟ้า บอกข่าวดีกับลูกไปหรือยัง
ข่าวดี อะไรเหรอคะ
คือว่า แม่กำลังจะมีน้อง
จริงเหรอคะแม่ ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
แม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันลูก
อุ้ย นี่วันนี้นักการฝากกับข้าวมาให้เยอะแยะน่ากินไปหมดเลย
โอ้ยให้มาซื้อเยอะแยะเชียวอย่างนี้พ่อหนูคงกินจนพุงกางแน่เลย
แล้วก็นะ ตอนนี้หนูกำลังจะมีน้องแล้วนะ แม่หนูท้องแล้ว
โอ้ยดีใจจังเลยอย่างนี้นะต่อไปเนี่ยย่าต้องซื้อของบำรุงไปฝากแม่เขาด้วยล่ะ
ส่วนของดาริงนี่พ่อซื้อของอร่อยๆใส่ตู้เย็นไว้ให้แล้วนะ
หนูดีใจมากแล้วก็ขอบคุณพ่อมากๆเลยนะคะ ที่พยายามเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเพื่อหนูขนาดนี้
พ่อต่างหากที่ต้องขอบใจลูก ลูกทำไมพ่อคิดได้ ต่อไปพ่อจะไม่โทษแม่เขาอีกละ
ย่าก็โล่งใจนะ ที่แกน่ะปรับปรุงตัวได้สักทีหนึ่งต่อไปเนี้ยบ้านเราก็มีแต่ความเข้าใจกันเนาะ
การเปลี่ยนสถานะของครอบครัวไม่ได้หมายถึงการหมดสิ้นความรัก แต่การยึดติดกับอดีตที่ไม่ดีและไม่ยอมปรับปรุงตัวเองต่างหากที่ทำลายความสัมพันธ์อย่างแท้จริง
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิง
จริงเหรอแม่ โหยหนูจะมีน้องสาวแล้ว
ใช่
กี่เดือนแล้วคะแม่
สองเดือนแล้วจ้ะ
โหย อยากเจอหน้าน้องแล้วอะดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจไหม ไว้เดี๋ยวพาน้องแต่งตัวนะ
โอเคครับ ไม่ได้มาฆ่ามันจริงๆ สองสองเดือนมึงเรียนรู้เพศได้ยังไงวะ